ครับโปรโตเต
ครับ
อยากให้โปรโตเตช่วยแนะนำเทคนิคในการชิปของโปรโตเตนะครับผมเห็นโปรโตเตชิปอยู่พักหนึ่งละ
อืม
รู้สึกว่า basic ดีเนาะ มี แนวทางในการชิปยังไงครับ
จริงๆลูกชิปในเทคนิคของผมเองนะครับ หลักๆเลยมันอยู่ที่การ set up
โอเค
ครับแต่ลักษณะผมที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเป็นคนที่เล่นเปิดไฟเล่นอยู่ตลอด
อืม
ฉะนั้นการ set up ก็จะมีลักษณะเฉพาะของมันอยู่ ด้วยความที่ผม set up เนี่ยเป็นคนเล่นเปิดใบอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมจำเป็นที่จะต้อง set up แล้วมือดันออกไปด้านหน้าหน่อย
โอเค
เพื่อที่จะให้มุมเข้ามันเราโฮไว้อย่างนี้แล้วเราก็แค่หมุนไปอย่างเดียว
อ๋อก็คือข้อมือจะค่อนข้างนิ่งแล้วก็ใช้ตัวหมุนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ จะเป็นการเซตข้อมือขึ้นไปปุ๊บแล้วเราก็บิดเข้า
โอเค
ลักษณะนี้นะครับ
อืม รู้สึกว่าเข้าลูกได้เนียนตามากนะครับ
ใช่ครับก็
อืม
ยืนซ้อมอะครับ
อันนี้ใช้เวทอะไรครับ
เป็น
รอบ60
หลอบ60ครับของ
อ๋อ
Titleist นะครับ SM8
แน
เป็น
่มีโฆษณานิดหน่อย
L Grind ครับสุดยอดตัวเนี้ยบอกเลย
นี่ โอเคครับ
ครับผม
ครับผม tour tip ครับโปรโตเต เนี่ย
สวัสดีครับ
อืม
Golfjetsup
นี่ <laughs> นี่